สวัสดีผู้ปกครองที่เคารพแล้วก็สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ ชั่วโมงนี้ทัศนศิลป์นะคะของชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 วันนี้เรามาเรียนเรื่องศิลปะในธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะ มาตรฐานการเรียนรู้นะคะ นักเรียนสามารถสร้างสรรค์งานทัศนศิลป์ตามจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์นะคะ วิเคราะห์ วิพากษ์ วิจารณ์ คุณค่างานทัศนศิลป์ แล้วก็ถ่ายทอดความรู้สึก ความคิดต่องานศิลปะอย่างอิสระนะคะ แล้วก็ชื่นชมและประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ ตัวชี้วัดชั้นปีนะคะ นักเรียนสามารถบรรยายรูปร่างรูปทรงที่พบในธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้นะคะ อันนี้เราผ่านมาแล้วนะคะ ที่เป็นรูปร่างแล้วก็รูปทรงนะคะ ที่ครูเคยยกตัวอย่าง รูปมะเขือเทศนะคะ ที่ว่าถ้าเป็นกรอบนอกเขาเรียกว่ารูปร่าง แล้วก็ถ้ามีส่วนเว้าส่วนโค้งส่วนหนาส่วนบางเราเรียกว่ารูปทรงนะคะ ระบุทัศนธาตุที่อยู่ในสิ่งแวดล้อมและการทัศนศิลป์โดยเน้นเรื่องเส้นสีรูปร่างและรูปทรงนะคะ วันนี้เรามาเรียนกันเรื่องนี้นะคะ ดูแผนผังนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ แผนผังนี้เป็นการสรุปเรื่องรูปร่างและรูปทรงนะคะ รูปร่างและรูปทรงเนี่ยจะมีอยู่ 3 ประเภทนะคะ ก็คือรูปร่างและรูปทรงในธรรมชาติ รูปร่างและรูปทรงในสิ่งแวดล้อม รูปร่างรูปทรงในงานศิลปะนะคะ นักเรียนดูนะคะ คุณครูจะสรุปให้ดูว่าศิลปะในธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ ประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกก็คือเส้นนะคะ เส้นก็มีทั้งเส้นตรง นะคะ และเส้นโค้ง นะคะ นักเรียนดูเส้นตรงคุณครูเอาภาพของชายหาดมาให้นักเรียนดูนะคะ จะเป็นทิวแถวไปนักเรียนเห็นไหมคะ ทิวแถวไปยาวไปเลย นะคะ เสาไฟฟ้า เป็นเส้นตรงขึ้นไปนะคะ เสาไฟฟ้าเป็นเส้นตรงขึ้นไป ภาพนกนะคะ พับด้วยกระดาษส่วนเนี้ยเป็นเส้นตรงเห็นไหมคะ นี่ครูยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ เส้นตรง มาดูส่วนของเส้นโค้งนะคะ เส้นโค้ง ภาพนี้จะเป็นภาพของรุ้งกินน้ำนะคะ มีลักษณะโค้ง แก้วน้ำ เห็นไหมคะ โค้งโค้งกลมๆ ปากแก้ว หูจับก็โค้งนะคะ นี่คือสัตว์นะคะ ส่วนโค้งของมัน ส่วนโค้งของลำตัว นะคะ ต่อไปสี สีเป็นยังไงคะ สีมี3ประเภท คือสีในธรรมชาติ สีในสิ่งแวดล้อม และสีในงานศิลปะ สีในธรรมชาติเป็นยังไง นักเรียนดูนะคะ หาดทรายทะเลนะคะ ในเวลาเย็นเนี่ย สีพระอาทิตย์ตกดิน ก็จะออกสีส้มนะคะ สีส้มพระอาทิตย์ตกดิน เดี๋ยวครูเปลี่ยนสีนักเรียนเห็นชัดๆนะคะ พระอาทิตย์ตกดิน ก้อนหินที่เกิดขึ้นเองจากธรรมชาตินะคะ นี่สีที่คนไม่ได้ระบายนะคะ นักเรียนเกิดขึ้นเองจากธรรมชาติเลย ปลาที่อยู่ใต้ท้องทะเลนะคะ เป็นสีอย่างนี้เลย ไม่ได้มีใครไปตกแต่งหรือไงนะคะ มันเกิดขึ้นเองทางธรรมชาติ ต่อไปสีในสิ่งแวดล้อม นักเรียนดูนะคะ มีอะไรบ้าง เก้าอี้เป็นสี คนเอามาตกแต่ง สีบ้านนะคะ คนก็เอามาทาสีชอบสีไหนก็ทาสีนั้นนะคะ บอลลูนคนก็ทาสีนะคะ ออกแบบเป็นสีต่างๆตามที่เขาชอบนะคะ ต่อไปงานในศิลปะ นะคะ สีในงานในศิลปะเนี่ยก็คือเป็นงานที่คนสร้างขึ้นมานะคะ ในรูปร่างของศิลปะนี่คือภาพวาด เห็นไหมคะเขาวาดให้ผู้หญิงหัวฟูฟู แล้วแต่จินตนาการนะคะ นี่ก็คือรูปปั้นสีของรูปปั้นนะคะ ใส่สีต่างๆลงไป นี่คืองานในสีของศิลปะนะคะ ต่อไปรูปร่างรูปทรงนะคะเนี่ยรูปร่างรูปทรงที่ครูสรุปนักเรียนดูเมื่อกี้นะคะ เป็นรูปร่างรูปทรงที่เกิดขึ้นเองทางธรรมชาติ นักเรียนดูภาพแรกนะคะ ภาพแรกเห็นไหมคะ รูปร่าง เราจะเห็นแค่ส่วนนอกของมัน นะคะ เราจะเห็นแค่ส่วนนอกของมัน เราจะไม่รู้ว่าความหนา เป็นยังไงนะคะ แต่ภาพนี้มีส่วนทึบ ท้องของมัน เห็นไหมคะ มีส่วนทึบ มีส่วนหนาของลำตัว นะคะ ต่อไปรูปร่างรูปทรงในสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมก็คือที่เราเจอในชีวิตประจำวันนะคะ เช่นรถเนี่ยบนท้องถนนรูปร่างของมันเห็นไหมคะ เนี่ยรูปร่างจะเห็นแก่กรอบนอกล้อเหมือนครั้งที่แล้วที่ครูนักเรียนดูนะคะ เนี่ยแต่ก็จะดูว่าความหนาของรถ มีสีสัน มีส่วนโค้ง มีส่วนเว้า นะคะ มีส่วนเนื้อของมัน ต่อไปรูปร่างและรูปทรงในงานศิลปะ เช่นงานปั้น นะคะ งานปั้นอย่างเนี้ยปั้นแครอทกับส้ม เห็นไหมคะ รูปร่างภายนอกของแครอทนะคะ เราจะเห็นเป็นแค่รูปร่างของมัน ว่ามันเป็นลักษณะอย่างเงี้ย มันมีหยักๆอย่างนี้ โค้งๆอย่างนี้นะคะ กับส้ม แต่พอเป็นรูปทรงเป็นลูกของมันเลย เราเห็นเลยว่ามันเป็นผลส้มกับผลแครอทนะคะ สรุปนะคะ ศิลปะในธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมประกอบด้วยเส้นครูสรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะ เส้นก็จะมีเส้นตรงและเส้นโค้ง สีจะมีสีในธรรมชาติ สีในสิ่งแวดล้อม และสีในงานศิลปะ นะคะ รูปร่างและรูปทรง จะเป็นรูปร่างรูปทรงในธรรมชาติเช่นกันนะคะ รูปร่างรูปทรงในสิ่งแวดล้อม รูปร่างรูปทรงในงานศิลปะ นะคะ ทีนี้วันนี้มอบหมายงาน วันนี้ไม่มีการวาดภาพนะคะ ไม่มีการปะติดอะไรทั้งนั้นนะคะ วันนี้คุณครูจะให้นักเรียนสรุปองค์ประกอบของศิลปะในธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ ให้นักเรียนตอบครูมาว่าเส้นมีกี่ประเภทอะไรบ้าง สีมีกี่ประเภทอะไรบ้าง 1 2 3 นะคะ รูปร่างและสิ่งและรูปทรงขอโทษนะคะ รูปร่างและรูปทรงมีกี่ประเภทอะไรบ้าง 1 2 3 ให้นักเรียนทำลงในสมุด ทัศนศิลป์เล่มสีส้ม ให้นักเรียนขีดเส้นบรรทัดได้นะคะ เพราะว่าสมุดเล่มนี้มันไม่มีเส้นบรรทัด ถ้านักเรียนเขียนลงไปอาจจะไม่ตรงนะคะ นักเรียนใช้ดินสอขีดทำเป็นเส้นบรรทัดได้เลยนะคะ 3 นักเรียนส่งงานใต้โน้ตเช่นเดิมนะคะ พิมพ์ชื่อชั้นเลขที่ให้ชัดเจนครูสะดวกในการตรวจนะคะ เนี่ยประมาณนี้ค่ะ นักเรียนสรุปเขียนเลย เขียนลงในสมุดทัศนศิลป์เลยว่าสรุปเรื่ององค์ประกอบของศิลปะในธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เส้นมี2ประเภทคือ เส้นตรง เส้นโค้ง นักเรียนก็จดลงไปนะคะ สีมี3ประเภทคือ สีในธรรมชาติ สีในสิ่งแวดล้อม และสีในงานศิลปะ นะคะ รูปร่างและรูปทรงมี3ประเภทคือ รูปร่างรูปทรงในธรรมชาติ ในสิ่งแวดล้อม และในงานศิลปะแค่นี้นะคะ นักเรียนทำให้เรียบร้อยนะคะ ชื่อชั้นเลขที่ส่งโน้ตคุณครูนะคะ วันนี้เจอกันแค่นี้นะคะ เราก็เจอกันชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ